อ่ะ ท่านผู้ชมปิดท้ายกัน แต่จริงๆนะ แกงไตปลาข้าวคลุกกะปิหอยทอดจิ้มจุ่มหมูน้ำตกผัดวุ้นเส้น ถ้าจัดมัดรวมกันมา
อร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ
อ่ะปิดท้ายหนองบัวลำพูสักนิดหนึ่ง
หนองบัวลำพูเกิดเหตุการณ์มีน้องม.3 คนหนึ่งค่ะวันหนึ่งน้องก็ไปชักอยู่ในห้องน้ำคลอดลูกออกมาโดยที่ที่บ้านไม่มีใครรู้ว่าน้องท้องนะคะ
อืม อืม
น้องเนี่ยอยู่แค่ม.3 คลอดลูกเองในห้องน้ำคุณยายก็พยายามจะตะล่อมถามค่ะ
อืม
ว่าท้องกับใครท้องตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่าหลานสาวนิ่งเงียบไม่ยอมพูดจาถามเท่าไหร่ก็ไม่บอกจนปัญญาทำอะไรไม่ได้
อืม
คือหลานเนี่ยจะใส่เสื้อตัวใหญ่ๆตลอด คล้ายๆกับทอมใส่เสื้อโครงๆก็เลยมองไม่ออกว่าท้อง
อืม
น้องเนี่ยปกติที่ผ่านมาช่วยเหลืองานคุณยายทุกอย่างนะคะเพราะอยู่กับคุณยายมาตั้งแต่อายุ8ขวบตอนนั้นอยู่ป.2 จนปัจจุบันอายุ15อยู่ม.3 คุณยายเลี้ยงมาคู่กับหลานอีกคนที่เกิดจากลูกสาวคนที่2โดยมีสามีใหม่ของคุณยายที่ชื่อนายยออายุ60มีศักดิ์เป็นตาเลี้ยงช่วยกันเลี้ยงดูมา
แล้ว
ปรากฏคุณผู้ชมคะความมันมาแตกก็คือน้องอายุ15ม.3 คนนี้สรุปแล้วก็คือตั้งครรภ์กับตาเลี้ยงนะคะก็คือนายยอที่อายุ60ปี
อุ้ย
มันมีแชทไลน์ค่ะคือน้าชายเนี่ยพอรู้เรื่องว่าน้องเนี่ยท้องโดยไม่มีพ่อก็พยายามจะถามหลานว่าพ่อเด็กเป็นใครก็เลยกระซิบบอกหลานว่าถ้าไม่กล้าพูดให้พิมพ์แชทข้อความมาบอกก็ได้ปรากฏหลานพิมพ์ข้อความมาบอกเป็นภาษาอีสานค่ะคือถ้าแปลเป็นภาษากลางก็คือว่า หนูจะบอกว่าใครทำแต่พ่ออย่าบอกใครนะหนูกลัวตายอแกทำหนูตั้งแต่หนูอยู่ป.4 มาจนถึงตอนนี้ม.3
โอ้โห ท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ำวันเดียวกันนายยอเข้ามอบตัวหลังหลบไปอยู่ในป่า24 ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วรับสารภาพฮะ
ว่าล่วงละเมิดน้องจริงๆนะคะแล้วก็ยอมรับว่าเป็นพ่อของเด็กในท้องค่ะทำมา6ปีตั้งแต่เด็กอยู่ป.4 จนปัจจุบันน้องอยู่ม.3 เนี่ยค่ะ
อาศัยช่วงที่พาน้องไปช่วยเลี้ยงวัวตามลำพังในป่าแล้วอ้างอีก
ว่าเด็กสมยอม
ป.4 เนี่ยนะ
ที่ทำไปเพราะอยากจะมีลูกเป็นของตัวเองอยู่กินกับยายของเด็กยายอายุ65แล้วแก่กว่าตั้ง5ปีผมอยากมีลูกของตัวเอง
แล้วเขาบอกว่าหลังเรื่องแดงเตรียมจะไปฆ่าตัวตาย ปรากฏเจ้าหน้าที่ค้นตัวเจอไนล่อนผูกอยู่รอบเอว เขาบอกสุดท้ายไม่กล้าลงมือ
อ้างว่าห่วงลูกค่ะก็เลยไม่ผูกคอตาย
อยู่ในคุกดีกว่า เดี๋ยวคุยกันต่อในคุยนอกจอกรรมกรข่าว